มื้อนี้มาให้อาหารกุ้งครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ กุ้งมันกำลังกินห้ำเลยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้จะเป็นกุ้งฝอยที่เฮาเลี้ยงที่ลงไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ วิธีให้อาหารก็เอาห้ำนี่นะครับ ถิ่มลงไปเลยครับ แล้วห้ำก็สิจมลงไปพี่น้อง แล้วกุ้งมันก็สิแล่นมากินนะพี่น้อง เอาลงแป๊บเดียวครับ มันก็แล่นมากินพุ่น พี่น้องเห็นบ่ มีแต่ลูกกุ้งเลยครับ นี่ มีแต่ลูกกุ้งเต็มเลยครับพี่น้อง กำลังทดลองเลี้ยงเบิ่งครับ กินข้าวเดียวหัวเป็นขาวๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้ครับ บ่อกับบ้านๆนี่นะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิยังบ่ทันเห็นนี่นี่ เห็นตัวมันบ่ นี่แหละ ปั่นลงไปเลยพี่น้อง นี่แหละ ปั่นแล้วก็ถิ่มลงไปเลยครับ น้ำก็สิขุ่นแน่เด้อบัดนี้ แป๊บเดียวมันก็มากินแล้วครับ เนี่ย ต้องให้อาหารยามมื้อแลงจั่งสิแนมเห็น พู้นน่ะ อ่า แซวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นเต็มๆเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นกุ้งเลี้ยง ที่เฮาดักมาจากบ่อธรรมชาตินะครับ ดักมาจากสามาแต่ห้วยนะ มันก็เลยลองเอามาปล่อยใส่เบิ่ง ผลปรากฏว่าเพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่เด้อพี่น้อง นี่ พอได้เกลือห้ำ พอได้เกลืออาหารเล่นอยู่เด้ เอาไปทดลองใส่เบิ่งนะครับ